สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีตอนดึกๆนะครับ มาเจอกันตอนดึกๆนะครับ วันนี้หิวนะครับพอดี ไปร้านค้าหน้าเซเว่นนะมีร้านบะหมี่เกี๊ยวนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดเส้นบะหมี่ เลยจัดมา กินก่อนนอนถ้าไม่งั้นเดี๋ยวจะนอนไม่หลับนะครับเพราะว่ามันหิวเลยจะนอนไม่หลับ มา ไปกันเลยครับ ต้องกินกับกระเทียมสด ทำไม่ได้ครับกระเทียมสด อืม อืม กินกระเทียมสดเยอะๆดีนะครับ มันมี สรรพคุณหลายอย่างเลยนะ ครับลองไป search อ่านดูใน Google นะครับ